เชื่อแล้วว่าแบดจริง เละเลย สวัสดีค่ะ เราจิอากิ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Office Paradox อุ๊ย เป็นเรื่องราวของจิม ชายหนุ่มพนักงานออฟฟิศที่แสนน่าเบื่อ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในคืนฮาโลวีนที่จิมได้เดินทางกลับบ้าน แต่ว่าเหมือนจะเกิดเรื่องกับเขานะคะ คงไม่ได้กลับดีๆหรอกกับเกมแบบนี้ รีบลงเดินได้ไหมครับ อ๋อ ยังไม่ได้เนาะ
What?
มีวิ่งด้วยอะไรเนี่ย
I didn't want to stop on this floor.
ฉันไม่อยากมาแวะตรงชั้นนี้นะ มีเสียงด้วย
The elevator isn't working.
ลิฟต์ไม่ทำงานแฮะ มีเสียงด้วยวุ้ย กด E interact โอเคไม่ได้ แต่ว่ามีวิ่งด้วยเนี่ย ไม่น่าจะได้กลับบ้านดีๆแน่นอน ฮึบ เอ๊ะ อันนี้ใช่แก้วที่ทุบเราตายหรือเปล่า อ๋อ ยังเลท่อเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแปลกๆในกระจก นึกว่าจะมีสักหน่อย เปิดไม่ได้แฮะ แล้วนี่เราต้องเดินไปไหนเหรอ บันไดอยู่ไหนอ่ะ นาฬิกาแมวเหมียว อ๋อ มีลิฟต์มาให้ใช้ฝั่งนี้ ว่างจังเลย หยิบมือถือขึ้นมาเล่น กิ๊ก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 ทำไมมันหันมาด้านนี้ล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
What is happening?
เกิด
It looks like the same floor.
เหมือนชั้นเดิมเลย เอ๊ะ ออกทางหน้าต่างปิ้วไปเลย ไม่ได้เหรอ ดูซิว่ามันจะมีอะไรต่าง นึกว่าไม่มีเงา ตกใจหมดเลย รูปปั้นแปลกๆก็ยังอยู่ที่เดิม นาฬิกาก็ยังเดินต่อไป Again? โอ้โห น่าจะได้วนกันยาวๆ อุ๊ย เกิดอะไรขึ้น อุ๊ย ไม่มีอะไรด้านหลังนะ ไป อุ๊โอ้ วิ่งดีกว่า อุ๊ย เฮ้อ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย หึ อ๋อดันเฉยๆ เหมือน ยันตัวเองเอาไว้ไม่ให้ชนกำแพง ดีนะเนี่ยมันไม่มีพลังงาน จะวนอีกสักกี่รอบดีล่ะเนี่ย มันต้องมีอะไรแน่ๆ เราน่าจะทำอะไรสักอย่างได้สิ ปล่อยวนลูปอย่างนี้ไม่ได้นะนายจ๋า ฮะ ฮะ กลับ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 เป็นเป็ดแล้ว เฮ้ยก็ยังชั่วหน่อย เอ๊ะ แต่ว่าก็ไปไหนไม่ได้อ่ะ ฮะ เอ้า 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 ไฟจะเปิดหรือจะปิดเนี่ยคราวนี้ เปิดอยู่ นอนในลิฟต์น่าจะดีกว่านะ ยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไรแฮะ คราวนี้เงียบมาก ไม่อนุญาตให้ทำงานล่วงเวลา ไม่อนุญาตให้ทำงานล่วงเวลา ไม่ ผมก็อยากกลับบ้านนะครับ ไม่ให้ทำก็ปล่อยเรากลับบ้านไปดิ อุ๊ย ใครเปิดดิสโก้เทคหรือเปล่า ยังอยู่นะ เงายังเหมือนเดิมอยู่ อุ๊ย หัวใจใครเต้นตึกตักตึกตัก โตกิโตกิเลย ไปดีกว่า ความสงสัยนี้มันทำให้เราต้องวิ่งไปดู ไม่มีเหรอ นึกว่าจะมีอะไรโผล่มา ไม่มีแฮะ น่าหยิบถังดับเพลิงไปนะเนี่ยนะ คราวนี้ปกติเหรอ มันต้องมีอะไรหลอกเราเตรียมไว้แน่ๆ กระจกเงายังดีอยู่ อุ๊ย โทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์ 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 อุ๊ยโทรศัพท์ โทรศัพท์ แกไม่ใช่มนุษย์ เราเป็นมนุษย์นะ มั้ง อ้าว วางสายไปแล้ว เมื่อไหร่เราจะได้กลับบ้าน ที่นี่เป็นใคร และฉันเป็นที่ไหน ไม่ไหวแล้ว วนมากไปไหม อุ๊ย โอ้ ใครจะไปนั่งบนนั้นน่ะ อุ๊ย โอ้ แล้วจะมี นึกว่าปรินเตอร์จะลอย <laughs> ใหม่ แล้วเก้าอี้ที่นี่น่ะ โอ้ โอ้ โซฟาไม่ลอยแฮะ อุ๊ย ฮะ ฮะ เมื่อกี้ใครส่งยิ้มให้ ไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น อุ๊ย ฮะ ใครครับ อุ๊ย อุ๊ย
Hey.
เฮ้
Come here.
มานี่ แน่ใจนะว่าไม่ใช่เราในอีกมิติหนึ่ง
Don't you remember?
แกจำไม่ได้เหรอ ฮะ ให้จำอะไรเหรอครับ แต่เขาถือมีดด้วย อันตรายนะเนี่ย คงไม่มาไล่ฟันเราทีหลังใช่ไหม เขายังชั่วหน่อยนึกว่าเงาจะเปลี่ยนเป็นเงาของตาลุงคนนั้น โอ้มืดเหรอ ทำอะไรไม่ได้แฮะ จะว่าไปแล้วสถานการณ์นี้ทำให้นึกถึงในชินจังตอนหนึ่งอะที่คาซามะคุงเขากลับบ้านไม่ได้ เพราะว่าทุกอย่างมันวนลูปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เอ๊ะ แล้วเขาทำกับน้องเหมียว เขาจะไม่ตามเรามาใช่ไหม เงาเรายังอยู่ดีนะ ฮะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งวางสายนะครับ โมชิโมชิ
No overtime allowed.
ไม่อนุญาตให้ทำล่วงเวลา กำลังจะกลับครับ อุ๊ย นั่นไงนึกแล้วว่าสักวันมันต้องเปลี่ยน พยายามกลับอยู่ครับ ไม่มีอะไร ขอให้มันไม่มีจริงๆ ได้โปรด ไม่น่าเข้าเลย อุ๊ย เฮ้ย ได้เหรอ เฮ้ย เข้าเล่นเฉยๆดันได้ โอ้ย อ๋อ ต่อให้ลงหัวก็ไม่ตาย
ก็ไม่ตาย
ซะที่ไหนเรา แม่เล่นทำเอาซะอยากลองโดนจ้วงเลยแฮะ เขายังช่วยหน่อยนึกว่าต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่แรก ถ้าลุงมันตามมาอีกเราจะลองโดนกระซวกดูนะ ไม่มีบั่นคอ โอเค เมื่อไหร่จะได้กลับ ห้ามทำล่วงเวลาเด็ดขาด วิ่ง ว้าย ขี้โกงมากมาย วิ่ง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 
Run.
ไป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  ได้โดนจ้วงสมใจเลยเอ้ย เมื่อไหร่เราจะได้ออกไปจากที่นี่ เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะ ไม่รู้แหละแต่ว่าถ้าคุยอะไรไม่ได้ก็ไปกันเถอะ ยังได้ยินเสียง โข่งหัว ปงปงอยู่เลย อย่างน้อยก็ช่วยวางน้องแมวลงก่อนได้ไหม มืดมาก อ๋อ หลบได้ แปลว่า โอ้โห คุณแพ้ เรา หลบก่อนที่เขาจะมาหาเราอีก ทางที่ดีที่สุดน่าจะเป็นการนอนในลิฟต์ ตัวอะไรอ่ะ แมงมุมเหรอ ไม่ใช่แมงมุมหน้าคนใช่ไหม What? อุ้ย นาฬิกาก็ปลุกอีก โอ้โห เพลงมา ชี้ไปทางนั้นด้วย ฮะ ฮะ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ What the อะไร ผมจะได้กลับหรือยังครับ เหมือนคนที่นี่จะรักผมมากเกินไปหน่อย อุ๊ย
Now I remember.
ตอนนี้ ฉันจำได้แล้วฉันตายในระหว่างการ
I died while I was working.
ทำงาน
I'm no longer a human.
ฉันไม่ใช่มนุษย์อีกแล้ว โอ้ เราไม่ใช่มนุษย์จริงๆ เป็นผีที่วนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ตรงนี้ สุขสันต์วันฮาโลวีน เราคอสเพลย์เป็นผีหรือเปล่า แล้วนี่เราต้องเดินไปอีกเหรอ เราจะลงลิฟต์ไปนี่ลงไปนรกหรือเปล่า ขอบคุณที่เล่นเกมของเรา เราทำเกมนี้มาช่วงเกมแจม With First Valentine Jam หวังว่าคุณจะสนุกนะ ก็สำหรับเกม Office Paradox ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ โดยส่วนตัวสำหรับเรา มันก็ไม่แย่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับดีมาก เป็นว่ากลางๆอะนะ แต่บทสรุปที่ว่าเรากลายเป็นผีเนี่ย ไม่รู้ว่าเขาจะพูดจริงนะเนี่ย เขาบอกว่าเราไม่ใช่มนุษย์ ก็นึกว่าเป็นปีศาจอะไรอย่างนั้น แต่คิดว่าคงไม่ใช่ แค่นึกว่าแค่หลอกกันเล่นเฉยๆ สรุปแล้วไม่ใช่คนจริงๆด้วยแหละ แต่ถ้าเขาแบบ มีให้เห็นภาพ ของพนักงานออฟฟิศที่ตายบนโต๊ะสักหน่อยนึงอะ มันน่าจะดีแบบให้เห็นไปเลยว่าแกตายแล้วนะ อะไรอย่างนั้นอะ ดีกว่าให้มานึกออกเองว่าฉันจำได้แล้ว ฉันตายในระหว่างการทำงาน อันนั้นมันดูเรียบไปหน่อย ถ้ามีของที่ทำให้ตรัสรู้ได้ว่า นะเราตายไปแล้วจริงๆ อย่างภาพขาวดำ หรือโต๊ะทำงานที่ว่างเปล่า โดนเก็บไปแล้ว หรือคนที่มานั่งโต๊ะแทน อะไรแบบนั้น แล้วก็หรือไม่ก็พวกเพื่อนร่วมงานเขาพูดคุยกัน แล้วเขาไม่ได้ยินเสียงเราอะไรแบบนี้ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จะว่าไปแล้วคนถือแมว เขาเป็นใครกันแน่